ปลูกกะหลํ่าปลีในกระถางครับนี่ครับ อืม กระถางที่ซื้อมาก็ประมาณนี้ครับ ก็ได้กินนะครับนี่ มีวิธีการปลูกอย่างไรนี่ เป็นหัวแล้วครับหัวเล็กๆ <laughs> นี่ครับกะหลํ่าปลี ไร้สารพิษ ปลูกแบบบ้านๆเราปลูกที่บ้าน นี่เป็น ผสมผสานกับการปลูกผักชนิดอื่นไปด้วยครับ นะครับ <laughs> ผมปลูกอยู่ในกระถางโคโลครับ สุดยอดครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับก็เป็นวัน อากาศแปรปรวนในช่วงนี้ครับก็มีทั้งฝนมีทั้งหนาว มีทั้งเย็นมีลม รวมไปหมดเลยวันนี้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ก็ ในช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มา แรงๆก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย ห่างไกลจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่า ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับวันนี้นะมาแนะนำ การปลูกกะหลํ่าปลี ที่อยู่ที่บ้านนะปลูกในกระถางผมปลูกในกระถางโคโล นะครับโคโลคาเซีย ปลูกเยอะครับเดี๋ยวให้ดู ว่าการปลูกโคโลคาเซียเป็นยังไงบ้างในคลิปต่อไป วันนี้มาแนะนำการปลูก กะหลํ่าปลีที่ ผมปลูกไว้ที่บ้าน ก็เป็นสายพันธุ์ดีนะครับ สายพันธุ์ดียังไงถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยเราปลูก กะหลํ่าปลีเนี่ย มันไม่เป็นหัวหาซื้อตามท้องตลาดได้ ก็ไปเลือกสายพันธุ์ดีๆก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ปลูกในลงในดินดูความแตกต่างกัน อันนี้นะครับปลูกลงดินเนี่ยหัวก็ กำลังขึ้นหัวนะครับก็ได้เรียนรู้จากพี่จำรัดนะฮะ ได้พันธุ์มาจากพี่จำรัด ก็เลยมาลองปลูกเป็นครั้งแรกที่ปลูกกะหลํ่าปลีเป็นหัวเนื่องจากพันธุ์ดีครับ การให้น้ำก็ ตอนเช้าเนื่องจากว่า ช่วงเย็นก็ผมก็ให้ตอนเช้าเย็นบ้างบางครั้งแต่ว่าดินที่บ้านมันชุ่ม มันชื้นดีครับก็ ก็การปลูกก็ไม่ยาก การให้อาหารที่เป็นสารอาหารที่เป็นปุ๋ยเนี่ยก็ไม่ค่อยไม่ไม่เลยนะครับไม่ได้เอาใส่เลยเพราะว่าเนื่องจากตรงนี้มีแต่ปุ๋ยคอก <coughs> นะครับ สังเกตหัวก็จะเป็นหัวที่แบบดีมากหนึ่งลงดิน ประมาณนี้ครับ ก็แซมไปด้วย เนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวที่อยู่ที่บ้านด้วย นี่ นะครับ เป็นแนวทางดีๆนะ เพราะว่า <coughs> ถ้าเราปลูกไว้ การปลูกกะหล่ำปีเนี่ยก็จะประมาณสัก สามสี่ เดือนก็ได้กิน นะครับหัวมันกำลังขึ้นกำลังขอด สวย ครับ ปลูกเริ่มต้นก็ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาก็ เอาเลือกสายพันธุ์ดีๆแล้วก็หว่านลงดิน เอาเมล็ดพันธุ์สักประมาณ ต้นพันธุ์ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็มาปลูกลง ปลูกผมปลูกประมาณสิบต้น เอาลงดิน แล้วก็รดน้ำ ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่เลย ก็จะใส่ปุ๋ยคอก <coughs> ด้านล่างรองพื้น ปุ๋ยคอกก็ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตาย นี่ครับก็จะเป็นประมาณเนี้ย ก็รดทุกวันก็ได้ผลประมาณ อันนี้น่าจะประมาณสัก เกือบ สองเดือนแล้วครับ <coughs> ที่จำหลัดเขาขายจะหมดแล้ว <laughs> ก็ ดินก็สภาพดินก็ดินผมจะเป็นดินทรายปนร่วน ก็ปุ๋ยคอกใส่ นะครับ ไปดูที่ปลูกในกระถางครับ ตัวนี้ก็จะปลูกในกระถางนะครับมันผมก็ปลูกใส่กระถางหนึ่งสอง สองต้น แต่บางครั้งถ้าน้ำเยอะ มันน้ำมันไม่ลงมันไม่นั่นก็ต้นมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ต้องให้มันระบายดีๆกระถางสังเกตกระถางในกระถางแบบนี้กับ ที่เป็นตาข่ายที่เป็นมีช่อง นะครับก็เป็น วิธีการ การปลูกดูความแข็งแรง นี่ครับ ต้นนี้ก็จะหัวเล็ก แต่ตัวนี้ก็จะเป็นหัวใหญ่ หัวใหญ่เลยครับนี่ นี่ เป็น วิธีการ เป็นแนวทางในการปลูก นี่ครับ ถ้าหัวที่เป็น หัวเล็กๆนะครับ ปลูกในกระถางครับ ผมปลูกใส่ ข้างๆกับต้น เลมอน เลมอนก็มี เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายคลิปให้ดูการปลูก ที่เป็นเลมอนที่เป็น โคโลคาเซียที่ผมปลูกที่อยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาแนะนำให้ให้ให้ชม เนี่ยครับเอาดูแบบเกริ่นไปก่อน <laughs> อันนี้ก็ที่บ้านครับที่ปลูกไว้ ใครสนใจก็ทักมาได้ ลงแปลงใหม่ แล้วก็ ที่จริงวันนี้มาอยากมาแนะนำการปลูกกะหลํ่าปลีนะครับ เป็น ไร้สารพิษเลยผมใส่แค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว นี่ครับ สวยๆหัวละ สุดยอดครับ ครับอันนี้ก็มาแนะนำการปลูกกะหลํ่าปลีในกระถางในดินที่บ้าน ปลูกไว้สิบต้นก็ได้กินครับเป็นครั้งแรกที่ปลูกกะหลํ่าปลีเป็นหัว เนื่องจากสายพันธุ์เลือกสายพันธุ์ดีๆครับก็ มาแนะนำการปลูกไว้กินบางครั้ง คนที่ชอบทานก็ลองปลูกทานเองจะได้ภูมิใจ ผมน่าจะภูมิใจแล้วล่ะครับปลูกทานเองนี่ครับเป็นการปลูกผักไว้กินที่บ้านสวยๆ ครับก็มา แนะนำ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่อยู่ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับการ ทำงานการอาชีพต่างๆก็ ทำมาหากินเพื่อปากท้องของเรา เป็นกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นกำลังใจให้นะครับก็วันนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง วันนี้อากาศลมเย็นสบายครับ ชมบรรยากาศการปลูกกะหลํ่าปลีที่บ้าน นี่ นี่ครับ อย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ